สวัสดีครับผมร้าน JJ BIKE SHOP ครับนี่วันนี้ CB500X ลูกค้าเพิ่งออกรถมาเลยเข้ามาติดตั้งในชุดปี๊บ gsadv ตัวนี้จะเป็นชุดปี๊บ3ใบจากทางแบรนด์ gsadv นะครับชุด rack เป็นแบบสเตนเลสใบข้างขนาดความจุ 32 ลิตร ชุด rack ไม่ต้องถอดมือจับนะครับเขาจะไปใส่ใต้มือจับ ระบบล็อกของปี๊บจับกับ rack โดยตรงทั้งซ้ายแล้วก็ขวาเลยนะใบท้ายด้วย ใบท้ายก็เป็นสไลด์ล็อกจับกับ rack โดยตรงเลยนะครับ มีชุดขาค้ำลงมากับปี๊บด้านข้างนะครับแข็งแรงแน่นอนพวกนี้ถ้าได้เป็นชุด3ใบนะ ใบท้ายดูใบท้ายกัน ใบท้ายจะเป็นขนาด42ลิตรนะครับส่วนใบข้าง32ลิตร พวกนี้เปิดออกมาจะไม่ชนนะครับ ตรงรุ่นเลย ใบข้างสามารถเปิดได้ทั้งหน้าแล้วก็หลังเลยนะ ระบบล็อกของปีพวกนี้แนะนำให้ล็อกไว้ตลอดนะครับ นี่ ปึ๊บใช้งานง่ายสะดวกมาก ปิดล็อกได้เลยนะ ทั้ง3ใบใช้กุญแจดอกเดียวกันนะครับจะเปิดได้ทั้งหน้าหรือหลังก็ได้ ความกว้างของปี๊บชุดนี้ก็ประมาณแฮนด์นะมันจะไม่ได้แบบเลยแฮนด์มากมาย นี่ครับสำหรับไซส์ 500X โอ้โหสวยงามกำลังดี ดูจากมุมด้านบน มุมด้านข้างนะครับ นี่อีกจุดหนึ่งตรงนี้เขาก็จะมายึดพักเท้านะ ทุกตัวแนะนำให้ใส่น้ำยากันคายนะครับตัวไหนที่ไม่ใช่น็อตกันคายใส่น้ำยากันคายทุกตัวนะ ในกรณีไปติดตั้งเองนะครับผมสนใจก็ติดต่อที่ร้าน JJ BIKE SHOP ได้โดยตรงเลยนะครับขอบคุณครับ